ร้อนๆน่าทานมากเลยค่ะ เนื้อเขาจะ ฉ่ำมากๆเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ในส่วนของแห้งก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็ผงฟูนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีไข่นะคะ ไข่ไก่2ฟอง น้ำตาล น้ำสับปะรด น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ สำหรับสับปะรดนี้จะใช้เป็นสับปะรด เชื่อมหรือสับปะรดสดก็ได้นะ ส่วนน้ำตาลถ้วยนี้นะคะ เราใช้ ทำคาราเมลค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้เราจะใช้สำหรับฟอร์ม1 ปอนด์นะคะ แล้วก็มีตะกร้อมือค่ะ มาดูวิธีทำคาราเมลกันนะคะ พี่เปิ้ลใช้ น้ำตาลใส่ในฟอร์มนะคะ ในฟอร์ม ในหม้อก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการใส่ในฟอร์มแบบนี้ก็ใส่ในหม้อ เสร็จแล้วใส่น้ำประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็รอให้เขาเดือดแล้วก็ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพราะว่าหม้อจะร้อน แล้วเพื่อนๆก็ เขย่าแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ช้อนคนนะคะ พอเขาเดือดเราก็จะค่อยๆเขย่าเขาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะ รอสักครู่ค่ะ แล้วก็ ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งแล้วก็น้ำงวดเสร็จ เราก็จะปิดไฟเลย พอเดือดได้ประมาณนี้เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เดี๋ยวปิดไฟเลย ส่วนในชามผสมของเรานะคะ เราก็จะมาตีไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ 2 ฟอง แล้วก็น้ำตาลค่ะ เราจะตีไข่กับน้ำตาล ให้ไข่ละลาย ให้น้ำตาลละลายรวมกับไข่ จนกระทั่งน้ำตาลพอละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำสับปะรดลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ จะเป็นน้ำมันพืชแบบน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็มาตีส่วนผสมในส่วนนี้ให้เข้ากันค่ะ ในระหว่างนี้เราเปิดไฟ เปิดเตาอบรอเลยนะคะ เปิดที่180 องศานะคะ ไฟบนล่าง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาร่อนแป้งค่ะ เราจะผสมผงฟูกับแป้งเข้าด้วยกันเลยนะคะ ก่อนที่จะร่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้กระชอนนะคะ เพื่อให้แป้งเนียนละเอียดค่ะ แล้วก็ตะล่อมคนให้เข้ากันค่ะ นี้ก็พอเข้ากันประมาณนี้ค่ะ โอเค ในฟอร์มที่เราใส่คาราเมลเข้าไปนะคะ เราก็จะ ใส่สับปะรดลงไปค่ะ ตักให้ทั่วเลยนะคะ เหลือไว้ครึ่งหนึ่งเหลือไว้ไม่ต้องครึ่งหนึ่งเหลือไว้ประมาณนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ตอนที่เราใส่แป้งด้วย ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ให้ทั่วๆแบบนี้ค่ะ เทส่วนผสมของแป้งลงไปเลยค่ะ ใช้ช้อนขูดออกมาให้หมดเลยนะคะ เสียดายนะคะ เราก็จะนำส่วนสับปะรดที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เขาก็จะจมลงไปข้างในเป็นเนื้อก็จะฉ่ำนะคะ เสร็จแล้วเราจะเคาะประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ให้ฟองอากาศมันลอยขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ ก่อนที่เราจะเทส่วนผสมลงไปให้เราใช้เนยนะคะ ทารอบๆฟอร์มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟอุณหภูมิ 180 องศานะ แล้วก็เราจะใช้เวลาอบ 45 นาที เดี๋ยวเราจะตั้งเวลาเอาไว้ค่ะ อีกประมาณ 10 นาทีจะครบเวลาอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสุกกันดู เราจะลองใช้ไม้จิ้มดูนะ อันนี้มีของเหลวติดออกมา เราจะอบต่ออีกสักประมาณ 10 นาทีค่ะ ถ้าไม่มีของเหลวติดออกมาก็คือ ขนมเราก็จะสุกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมากลับด้านขนมกันนะคะ เราจะวางจานคว่ำแบบนี้ค่ะ ฟอร์มจะร้อนนิดนึงนะคะ ต้องคอยระวัง เดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อสัมผัสเขาข้างในนะคะ กลิ่นหอมสับปะรดน่าทานมากๆเลยค่ะ ร้อนๆน่าทานมากเลยค่ะ เนื้อเขาจะ ฉ่ำมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ บ๊ายบาย